สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านนะคะมารับประทานอาหารที่จังหวัดนนทบุรี ว่าด้วยนนทบุรีนะคะ จริงๆแล้วมีอาหารมากมายเลยนะที่อยู่ติดริมแม่น้ำแต่ร้านนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นร้านอาหารที่อยู่ตรงข้ามกับเกาะเกร็ดพอดีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะ เรียกได้ว่าร้านนี้นะคะ คือกิ๊บเองตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าได้รับรางวัลนะคะมิชลินสตาร์ถึง 4 ปีซ้อนเลยค่ะ ที่แน่ ๆนะคะ ร้านนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราว เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราอยู่ที่ร้านจางวางอิ่มอ่ะไม่ธรรมดานะคะ ความหมายของชื่อร้านนะ มาในคอนเซปต์ที่บอกว่าสัมผัสรสชาติอาหารนะคะ ที่เลือนหายไปตามกาลเวลา ว่าแต่ที่นี่นะคะจะเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวนะคะ อย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาสัมผัสเหตุการณ์นี้ด้วยกันค่ะ
จางวางอิ่ม ร้านอาหารไทยที่ได้รับรางวัลมิชลินบิบกูร์มาน 4 ปีซ้อน โดดเด่นในเรื่องของบรรยากาศ โดยคำว่าจางวาง คือตำแหน่งข้าราชการชั้นสูงกรมมหาดเล็กในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ดูแลในกรมบรมราชวัง แต่ตำแหน่งนี้ถูกยกเลิกไปกว่า 80 ปีแล้ว ซึ่งเปรียบเสมือนรสชาติอาหารไทยแท้ที่เลือนหายไปตามกาลเวลา อาหารบนบ้านเรือนไทยเก่าแก่ร้อยกว่าปีบนโลเคชั่นริมน้ำเจ้าพระยาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนไทยกับสายน้ำ มองเห็นวิวเจดีย์มุเตาจากเกาะเกร็ด สถานที่ตั้งเป็นบ้านเรือนไทยโบราณ นามว่าบ้านไพศาลสุข เป็นบ้านโบราณดั้งเดิมที่ติดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2500 ตัวบ้านจะเป็นบ้านไม้ ทาสีฟ้าอ่อน รูปทรงโบราณ การตกแต่งด้านในโบราณคลาสสิก ในแบบผู้ดีเก่า มีความ classy บริเวณชั้น2 มองจากระเบียงลงไป เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตรงข้ามเป็นเจดีย์เกาะเกร็ด โดยที่เข้าร้านไปจะได้ยินเสียงทำครัว กลิ่นอาหารโชยตลอดทาง ทางร้านมีบริการทั้งช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ทั้งสองบรรยากาศในสถานที่เดียวกันทำให้ได้บรรยากาศความอบอุ่นในสไตล์ครอบครัวเสมือนฝีมือคุณแม่ และบาร์เครื่องดื่มสังสรรค์ในยามกลางคืน เพื่อให้เราอิ่มเอมไปกับบรรยากาศชวนย้อนเวลาของทางร้าน เราชมบรรยากาศได้จากทางด้านบน ซึ่งมีหนังสือและของโบราณทำให้ระลึกถึงวันวานได้เป็นอย่างดี ระเบียงชั้นสองสามารถมองเห็นวิวสุดลูกหูลูกตา เรียกได้ว่าระดับหลักล้านก็ไม่ปาน ศาลาริมน้ำ ชมทัศนียภาพ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา การใช้ชีวิตของชุมชนริมน้ำ และชมวิวของริมสามแยกแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งปากเกร็ดได้อย่างน่าประทับใจ อาหารไทยร้านนี้ได้ข่าวว่าเป็นอาหารไทยโบราณ ชื่อก็เพราะรสชาติก็ดี วันนี้พรีมาจะท้าพิสูจน์ความอร่อย ว่ารสชาติของอาหารที่ร้านจางวางอิ่ม จะอร่อยสมกับที่ขึ้นชื่อลือชาไว้หรือไม่ และมีเมนูอะไรมาให้ทางพรีมาได้ทานกันบ้าง หากพร้อมแล้วเราเริ่มกันที่ กุ้งเผา กุ้งเผาสดใหม่ เนื้อแน่น หวานมันกุ้งเน้นๆ ทานคู่น้ำจิ้มซีฟู้ด ปูไข่ดองลิ้นเต้นแบบไทย ปูไข่ดองคัดคุณภาพ สดใหม่ จานฮิตของคนรักของแซ่บ ของว่างจางวาง สารพัดผักชุบแป้งทอด เสิร์ฟคู่น้ำจิ้มสเต๊ะ เต็มไปด้วยผักที่มีกลิ่นเฉพาะตัว เช่น ใบชะพลู ชะอม ใบยี่หร่า ผักกรอบๆ กินคู่น้ำจิ้ม หอมเครื่องเทศ แกงรันจวนเนื้อปลากระพง แกงไทยโบราณ รสชาติของน้ำพริกกะปิ ที่มีทั้งความเปรี้ยวหวาน เผ็ดเค็มอย่างลงตัว และกลิ่นหอมสมุนไพร บวกกับรสชาติของเนื้อปลากระพงสดใหม่
มาที่ร้านนี้ทั้งทีนะคะ เราก็ต้องมาชิมอาหารไทยโบราณกันค่ะ ว่าแต่จะมีอะไรบ้างดูอลังการไปทุกจานเลยพอชั่นใหญ่มากๆ งั้นมาเริ่มจากจานแรกกันก่อนนะคะ ของว่างจางวางค่ะ โอ้ น่าทานไปหมดเลยรู้สึกถึงความแบบว่า เป็นของทานเล่นนะ แต่เป็นของทานเล่นที่มีประโยชน์ เพราะว่าจะเจอผักนานานะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรชั้นดีเลย งั้นเรามาชิมกันกัน แค่ได้ยินเสียงนี้ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ ดูกรอบนะคะ เป็นของทานเล่นที่ หอมเครื่องเทศรสจัดจ้าน คำเดียวไม่พอเลยค่ะ เข้มข้นแล้วก็หอมเครื่องเทศมากๆ จะเห็นว่านี่นะคะ ชิ้นใหญ่คำโต เอาใจนะคนที่ชอบเครื่องเทศนะคะ โดยเฉพาะเมนูนี้จัดจ้านนะคะ หอมเครื่องเทศถึงใจ หวังว่าทุกคนนะคะจะอินไปแบบนี้เพราะว่า ความกรอบเนี่ยมัน กรอบแล้วก็เข้ม ถูกใจมากๆค่ะ ต้องร้องว้าวนะคะ เมี่ยงปลากระพงโอ้โห คือเป็นของโปรดของดิฉันเลย ไอเรานี่ก็ชอบรสจัดจ้านซะด้วยนะคะ เมี่ยงเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีทุกคนจะชอบมากเลยนะคะ สุธิดาเนี่ยชอบความเข้มข้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นอะไรที่ใส่ใจมากๆนะคะ เราได้ เมี่ยงปลากระพงที่สวยงามแล้วก็จะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะคะ อร่อย นุ่มชุ่มลิ้น น้ำจิ้มคือ ไม่ชิมทานเนาะ รสชาติกำลังดี ปลาก็อร่อยมากเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในเหมือนละลายในปาก คือเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆสำหรับจานนี้นะคะคิดว่า ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่จะต้องหลงรักเมนูนี้แน่ค่ะ หนึ่งในเมนูที่เป็น signature ของร้านนี้นะคะ ก็คือแกงรันจวนเนื้อปลากระพงนะคะ แกงแห่งตำนานนะ จากของที่เป็นอาหารที่เหลือทานเนาะกลับกลายเป็นอาหารที่ทรงคุณค่านะคะ ในปัจจุบัน หาทานยากนะ แต่เราสามารถหาทานได้ที่นี่ จี๊ดมาก รสชาติเข้มถึงใจ ไม่แปลกใจว่าทำไม Michelin ถึงจะต้องให้รางวัลที่นี่นะคะ เพราะว่ากิ๊บคิดว่าด้วยเมนูอาหารนะคะ รสชาติคือถึงรสนะคะ แล้วก็ถูกลิ้นนะคะ พวกเราเป็นอย่างมากนะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมปลากระพงกันค่ะ ปลากระพงคำโตนะคะ ชิ้นโตมาก อร่อยมาก ขอซดทั้งหมดเลยนะคะ เอาใจคนชอบรสจัดจ้าน ถึงจริงๆเลยค่ะ งั้นเรามาต่อที่ข้าวผัดกากหมูนะคะ มาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อร่อยแม้กระทั่งข้าวค่ะ ข้าวยังอร่อยเลยอะ คือเป็นข้าวผัดที่มีรสชาตินะคะ แล้วกากหมูอ่ะ มันเค็มกำลังดี อร่อยมากจริงๆค่ะ เอาใจคนชอบปูอย่างสุธิดามากๆค่ะ มันปูอร่อยมากนะคะเป็นปูที่รสจัดจ้านกิฟจะท้าพิสูจน์นะความอร่อยของปูโดยที่ไม่ใส่น้ำจิ้มว่าปูดองร้านนี้จะอร่อยไหมนะคะ ชิ้นโตชิ้นโตครบเครื่องโอ้โห จะบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพริกจุกๆอ้าวมาดูกัน ขออนุญาตค่ะใช้มือเลย ท้าพิสูจน์ความอร่อยนะคะว่าปูดองจะอร่อยจริงไหม ปูดองอร่อยมาก จนลืมไปเลยค่ะวันนี้กำลังถ่ายรายการอยู่เพราะว่า อร่อยโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็ยังอร่อย พอกินแบบใส่น้ำจิ้มเข้าไป ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะซึ่งมีความแสบซ่าแล้วก็เปรี้ยวจี๊ดค่ะ อันนี้นะ เราจะ มาทานแบบประยุกต์นะคะ นี่นะคะเป็นมันปูเนาะแล้วเดี๋ยวกิ๊บจะขออนุญาตนะคะ ใส่ข้าวลงไปด้วย น้ำจิ้ม โอ้โห นี่ สุธิดานี่คือชอบแบบว่ารสจัดจ้าน มันจะเป็นยังไงล่ะเมื่อเราผสมผสานเนาะ มันปูนะคะเดี๋ยวขอคลุกนิดนึงเนาะจะได้ฟิล ท้าพิสูจน์ความอร่อยกันค่ะในเมนูประยุกต์นะเรียกได้ว่าข้าวผัดกากหมูเขาก็อร่อยอยู่แล้ว นี่ค่ะปูดองนะคะกิ๊บใส่น้ำจิ้มแบบดูเดือดเลยนะเดี๋ยวมาชิมกัน ที่สุด ที่สุด มันจี๊ดถูกใจนะคะ คือจะบอกว่าเมนูนี้นะประยุกต์แต่รับรองถึงความอร่อยค่ะไม่แพ้เมนูใดๆค่ะ โอ้ my god จะเห็นว่ากุ้งแม่น้ำนี้ไซส์ใหญ่เทียบกับหน้าฉัน ใหญ่มากกุ้งร้านนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ โอเค งั้นเรามาท้าพิสูจน์ความสดความอร่อยของกุ้งแม่น้ำกันค่ะ สีสวยไหมคะชิ้นโตเนาะ เหมือนเดิมค่ะ ราดน้ำจิ้ม ขออวดหน่อย เห็นไหมคะ สีสันของกุ้งนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแบบเยอะๆในสไตล์ที่สุธิดาชอบนะคะ กุ้งสดอร่อยมาก เนื้อแบบว่ากำลังกรุบๆเนาะ บวกกับน้ำจิ้มนะคะ คือ ลืมทุกเมนู ค่ะ ทุกคนคะ อีกหนึ่งเมนูประยุกต์ของกิฟนะ ที่ทุกคนจะต้องร้องว้าวนะคะ กุ้งไซส์นี้นะ แบบนี้นะคะ ขออนุญาตผสมผสานนี่เลยค่ะ ข้าวผัดกากหมูนะ ที่ข้าวก็อร่อยอยู่แล้ว มาเจอมันกุ้งจะเป็นยังไง อย่าตกใจนะคะ เดี๋ยวไม่แซ่บเนาะ เดี๋ยวไม่จี๊ด เทให้หมดเลยนะคะ มาชิมกันค่ะ นี่ แบบนี้ไหมคะ เอาแบบนี้เลยนะ เริ่มแล้วนะคะ โอ้ คือสีสวยมากนะคะ เอาใจคนชอบกุ้งแล้วก็รักมันกุ้งเป็นชีวิตจิตใจแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูกัน สุดยอดมากๆเลยอ่ะ คือแบบว่า อร่อยมันนะคะ ส่วนของมันกุ้งนะ คือไฮไลท์ พอทานคู่กับน้ำจิ้มเมื่อกี้เทหมดเลยนะคะ อร่อยแล้วก็เป็นเมนูที่สุดแสนประทับใจ เรียกได้ว่าวันนี้อาหารทุกจานนะคะ เป็นอาหารที่เป็นอาหารไทยนะคะ ต้นตำรับแล้วก็ที่สำคัญยังคงความอร่อยแล้วก็คลาสสิกมากๆในทุกจานจริงๆค่ะ และนี่คือเสน่ห์จางวางอิ่มค่ะ เรียกได้ว่าเป็น signature เมนูของร้านนี้นะคะ ถ้าใครมาแล้วไม่สั่งนะ เหมือนไม่ได้มา ว่าแต่เรามาท้าพิสูจน์ความอร่อยของเมนู signature นี้นะคะ จริงๆจะเห็นว่าสีสวยและแยกเป็น layer เลยนะ มีน้ำสับปะรดปั่นนะคะ มีสมุนไพรนะ มีสะระแหน่ โอ้ใส่มะนาวนิดนึง ดิฉันคิดว่าจะเรียกความสดชื่นได้เป็นอย่างดี แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ ความหวานได้มาจากนี่เลยค่ะ น้ำผึ้งเดือน 5 ค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าจะเด็ดสมชื่อหรือเปล่าค่ะ ขนลุกค่ะ สดชื่น คือแบบว่าเมื่อกี้ที่ร้อนนิดนึงนะ ตอนนี้รู้สึกเย็นสบายแล้วก็สดชื่นคือ เป็นเมนูที่เรียกได้ว่ามีความหอมหวานอร่อย คือกลิ่นของน้ำผึ้งนะ คือดีต่อใจมากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนาะ แดดกำลังดีนะคะทำให้กิ๊บมีความสุขมากๆ ในวันสบายๆแบบนี้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจมาที่ร้านจางวางอิ่ม สามารถมาได้ที่ซอยวัดบางจาก อำเภอปากเกร็ด นนทบุรี เปิดทุกวันในเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา บ้านไม้โบราณ อาหารไทยรสเลิศ แฝงไปด้วยประวัติศาสตร์ และที่มาที่ไปกับชื่อที่ไม่ธรรมดา ครบเครื่องทั้งอาหาร เครื่องดื่ม บรรยากาศ พาครอบครัวมาก็ดี พาเพื่อนมาก็ดี กลางวันสุดแสนอบอุ่น ส่วนกลางคืนก็สังสรรค์ได้อย่างเต็มที่ ที่นี่จางวางอิ่ม ร้านอาหารรสเลิศแห่งนนทบุรี